ตัวอะไรเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะดี โอเค สเต็กปลาลักแซลมอนราดด้วยซอส Hollandaise แล้วก็นี่เลยนะ คือบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แพงที่สุดเลยนะ ที่เราจะกินในอาทิตย์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อาทิตย์นี้นิดก็มารีวิวของกินของใช้รายสัปดาห์ของพวกเรา ร้านแรกที่นิดไปก็คือร้าน Netto นะ แล้วก็ Aldi แล้วก็ Kaufland นะคะ จริงๆ นิดไม่ได้ตั้งใจจะไป สาม ร้านนะ แต่ว่าบังเอิญน้องฟิโอน่าอยากจะทำเมนู Spargel แล้วก็เอ่อมันฝรั่งผัดแล้วก็ซอส Hollandaise เอ่อแต่ว่าบังเอิญ Spargel หมดนะ นิดก็เลยต้องไปดูที่เอ่อ Kaufland นะคะ ก็เลยไปได้ของที่ Kaufland มาอีกเนาะ แล้วก็เอ่อพวกซอสต่างๆนะคะ นิดไปแวะร้านเอเชียกับเพื่อนนะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูด้วยเนาะเออนิดได้ซีอิ๊วขาวเกาหลีมาหนึ่งขวดใหญ่นะคะ อันนี้เป็นขวดละหนึ่งลิตรเลยนะ อยู่ที่ขวดละหกยูโรเก้าสิบเก้าเอ่อเจ็ดยูโรเก้าสิบเก้านะ คือเขาถูกกว่าที่นนแบกนะคะนนแบกเนี่ยบางร้านอยู่ที่ขวดละสิบยูโรเลยนะ อืมนี่ก็ไม่มั่นใจ อ่ะหกยูโรเก้าสิบเก้าถูกแล้วนะ ซึ่งราคาดีมากเลยนะคะ เอ่อแล้วก็ได้ซีอิ๊วขาวไทยมาหนึ่งขวดนะ ก็ซื้อมาตุนนะคะ นี่รู้สึกว่าร้านนี้ของยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะ ก็เลยรีบซื้อมาก่อนนะคะ เพราะว่าก็ไม่เป็นไรนะ ตุนไปแบบ สามสี่ เดือนก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ พวกซอสเนาะ แล้วก็ได้น้ำปลาตาปลาหมึกมานะคะ เพราะอันนี้ชอบกินอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นขวดพลาสติกนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเวลานั้นเขาแบบเนี่ยเขาจะอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาราคาอยู่แค่เอ่อสองยูโรหกสิบเก้าอ่ะ เห็นไหม คือแล้วปริมาณเขาจะน้อยกว่าขวดแก้วประมาณ ยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะ คือนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าคือเขาถูกกว่าเป็นแบบหนึ่งยูโรเลยนะ จากร้านเอเชียที่นินแบบที่นี้ไปซื้อคราวก่อนนะคะ หรือว่าเกือบเกือบหนึ่งยูโรเลยเนาะ ก็จัดมาสองขวดนะคะ นี่เลยตุนไว้ที่บ้าน ตัวอะไรเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะดี โอเค <laughs> แมวน้ำ นี่เป็นคนเย็บให้เองนะคะ อันนี้จะเป็นของน้องฟิโอน่านะ น้องซาร่าใส่ได้ละ ของน้องซาร่าน่าจะใส่ไม่ได้ละมั้ง โอเคค่ะ เออนี่แหละนะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านเอเชียนะคะ แล้วก็เออตอนที่นี้ไปเที่ยวนะที่เช็คอินนะคะ นี่ได้ของมาเยอะอยู่นะ เออนี่เลยนะคะ รายการซื้อของของเราจากที่เอ่อประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เออแล้วนิดก็ได้น้ำมันมานะคะ น้ำมัน Rapsöl นิดได้มาสี่ขวดนะ เออนิดยังไม่รู้รสชาติเลยนะคะ เพราะนิดยังไม่ได้ลองชิม นี่เป็นใบเสร็จนะ เออนิดซื้อมาให้เพื่อนบ้านด้วยหนึ่งขวดนะคะ เพราะว่าเขามาดูแลแมวให้เรานะ <laughs> คือนิดไปวันเดียวก็จริงแต่ว่าแมวนี่เขาโตแล้วแล้วเขากินเยอะนะคะ นี่ก็เลยต้องให้เพื่อนบ้านมา เออเอาอาหารให้แมวกินนะ เดี๋ยวนิดปิดประตูก่อนนะคะ นี่แหละนิดก็เลยได้น้ำมันรำข้าวมาให้เพื่อนบ้านขวดหนึ่งนะคะ แล้วนิดก็เอามาตุนเองสามขวด แต่ว่านิดยังไม่รู้รสชาติเลยนะว่าเขาเป็นแบบไหนนะคะ แต่ไหนๆไปถึงนั่นแล้วแล้วนิดคิดว่าที่นั่นน่าจะถูกกว่าที่เยอรมันอยู่แล้วเนาะ แล้วบังเอิญว่าก็ใช่จริงๆนะคะ วันนี้นิดไปเจอที่Kaufland คือมีนะมีมาแล้วนะคะ อยู่ที่ขวดละสามยูโรเก้าสิบเก้าแล้วก็มีน้ำมันแบบนี้ด้วยนะ นิดซื้อมาขวดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเออนิดอ่านดูแล้วเขาบอกว่ามีน้ำมัน เอ่อ Rapsöl มีน้ำมันดอกทานตะวันอยู่ในนี้ด้วยนะ ก็คือแบบผสมนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นขวดละสองลิตร เออนี่จำราคาไม่ได้นะ เดี๋ยวนิดขึ้นให้ดูเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยก็คุ้มเลยนะ แล้วเขาอยู่ได้จนถึงปีพศสองพันยี่สิบสาม ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสียนะคะ แล้วก็ถ้าหมดอายุบ้างสักแบบไม่กี่วันหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ อีกอย่างอย่างที่นิดบอกนะคะ นิดตุนมาไว้ก่อนเนาะ เผื่อแบบว่านิดไปบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนไม่มีหรือเพื่อนหาไม่ได้ทางนั้นนี่ก็แบ่งเพื่อนไปนะคะ อย่างเช่น เอ่อ น้ำมันดอกทานตะวันลังหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สิบขวดนะคะ นิดให้เพื่อนไปแล้ว เอ่อ ทั้งหมดสี่ขวดนะ แล้วก็ขวดหนึ่งนิดเอามาทำอาหารนะคะ เอ่อ คนหนึ่งสามขวด อีกคนหนึ่งขวดหนึ่งนะ นี่แหละ นี่ก็เลยรู้สึกว่า เออ ไหนๆไปถึงนั่นตุนเอาไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะ แล้วก็เขาอยู่ได้นานเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ อ่ะ เดือนมีนาคมเหมือนกันเลยนะ หมดอายุเดือนเดียวกันเลยนะคะ ปีหน้า นี่เลย แต่ว่านิดเป็นคนที่ใช้น้ำมันไม่ค่อยซ้ำนะ นิดใช้ทอดสองครั้งสามครั้งนิดก็ทิ้งเลยนะคะ ส่วนใหญ่นิดจะใช้ทอดสองครั้งนะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังมานี้รู้สึกแบบเสียดายกลัวน้ำมันไม่มีก็สามครั้งบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า เอ่อ เนี่ยตอนนี้น้ำมันเยอะแล้วนะคะ นี่ก็จะใช้ประมาณนี้แหละนะ สองถึงสามครั้งนะคะ จะได้แบบว่าไม่อันตรายเนาะ เพราะว่าเราชอบกินด้วย แล้วก็คืออย่างที่รู้ๆกันเนาะ ของทอดนะ น้ำมันอะไรเงี้ย อาจจะแบบไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ก็นะ <laughs> อวบขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่มีลดลงเลย <laughs> นั่นแหละนะ ก็เลยได้มาจากร้าน Kaufland หนึ่งขวดนะคะ นี่เลยน้ำมันอันนี้ เป็นน้ำมันสำหรับทอดนั่นเองนะ แล้วนิดก็ไป Netto นิดตั้งใจไปซื้ออาหารให้แมวนะคะ แล้วนิดบังเอิญเห็นทรายแมว นิดซื้อมาลองหนึ่งกล่องนะคะ เพราะว่าเขามาใหม่นะ แล้วก็เอ่อเขาโฆษณาเหมือนกับของแคนาดาที่นิดเคยซื้อเลยนะ เนี่ยก็คือเขาจะเป็นก้อนไข่ก้อนมันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อฝุ่นน้อยมากนะ เขาเขียนว่า Extreme นะคะ นี่ก็เลยเออซื้อมาลองดูนะ เผื่อดีจริงนะคะ เราก็จะได้ใช้ยี่ห้อนี้เนาะ ผสมกับยี่ห้อที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เนี่ยคือเขาดูโอเคมากเลยนะ ตัดทรายขึ้นมาก็เป็นก้อนแบบนี้นะคะ เวลาแมวเอ่อฉี่เนาะ เขาก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ คือเขาจะติดกันนั่นเองนะ ก็อย่างที่นิดบอกนะคะ กล่องนี้ถ้านิดจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ยูโรอะประมาณนี้นะ ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็อยู่ที่หกลิตร ก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยได้ห้องส้วมแมวหนึ่ง ห้องนะ <laughs> คือหนึ่งกระปุกอะเนาะ เพราะว่านิดมีสองกระปุกนะคะ เพราะแมวเราสี่ตัวเนาะ นิดก็จะต้องใช้สองกล่องนะคะ แต่ว่าอันนี้นิดซื้อมาลองก่อนว่าดีจริงไหม ถ้าฝุ่นเยอะเนี่ยนิดก็ไม่ไหวนะ เพราะบ้านนิดฝุ่นเยอะอยู่แล้วนะคะ จากเสื้อผ้าจากตัวเราจากสิ่งของอะไรเงี้ย แล้วแบบคือถ้าจากทรายแมวอีกก็ไม่ไหวนะ ก็เลยตั้งใจซื้อมาลองก่อนนะคะหนึ่งกล่อง แต่ว่าถ้าดีเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่นะ แล้วนิดก็ได้อาหารแมวมาทั้งหมด ยี่สิบ แพ็คนะคะ ข้างในนี้มีต่างหากอีก สี่ ซองนะ ก็จะเป็นรสกระต่ายรสปลาลักแซลมอนนะคะรสไก่แล้วก็รสเนื้อ ก็จะเห็นนี่ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เนี่ยเขาก็มีบอกตามนี้เลยนะ นี่จัดมาทั้งหมด ยี่สิบ แพ็ค เอ่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้จะไปดูอีกนะ ไม่รู้ว่ายังมีอยู่อีกหรือเปล่านะคะ ถ้ามีนี่ก็จะไปจับมาอีกหนึ่งลังนะ เพราะว่าที่เห็นเห็นเนี่ยอาจจะแบบคิดว่าเยอะนะ แต่จริงๆไม่เยอะเลยนะคะ แมวนิดกินประมาณตก สิบซองถึงสิบห้าซองนะ คือ สิบซองเนี่ยไม่ได้แล้วนะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าซองนะคะ ต่อหนึ่งวันเนาะ เพราะว่าแมวสามตัวนะคะ ส่วนพันด้ากินอาหารเม็ดนะ ก็จะต้องซื้อให้ต่างหากตลอดเลยนะคะ แล้วในเนี้ยมีแค่สี่ซองอะ่ะ คือเนี่ยวันหนึ่งอะ่ะ สี่แพ็คไปแล้วนะ ก็ทำไงได้นะคะ เขาอร่อยอร่อยกับยี่ห้อนี้แล้วนี่รู้สึกว่าเขาชอบนะ เออนี่จะมียี่ห้อถูกด้วยนะคะ เพราะว่าลิซี่เขาชอบกินยี่ห้อนั้น แล้วก็เวลานี้ซื้อมาเนี่ย นี่ก็จะแกะให้ผสมกัน อันนี้สองซอง แล้วก็แบบยี่ห้อถูกที่ลิซี่กินอ่ะอีกหนึ่งซองอะไรเงี้ย ก็สลับกันไปนะคะ แล้วก็ถ้าเหลือเดี๋ยวแมวตัวอื่นเขาก็กินต่อนะ คือนี่รู้สึกว่า คือนิดกลัวว่ามันจะไม่มีประโยชน์นะ นี่ก็เลยแบบซื้อมาน้อยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยนี่คิดว่าเขาเป็นตอนนี้เห็นเป็นเนื้อจริงๆนะ แต่อันนั้นนะคือมันบดละเอียดมาเลยนะคะ นี่ไม่รู้ว่าเขาผสมแป้งผสมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนาะ แต่คิดว่าก็น่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าเป็นยี่ห้อที่ขายดีนะ ขายดีมากเลยนะคะ ในร้าน ดี เอ็ม ก็ซื้อมาเรื่อยๆนะคะ สลับกันให้แมวเขากินเนาะ เราอีกอย่าง คือถ้าวันหนึ่งอะนิดไม่มีเงิน แล้วก็แบบ คือโนเมนเงิน ลดงานลด เราก็ต้องแบบเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะคะ เราเองก็ต้องประหยัดลงด้วยอะไรเงี้ย แล้วอาหารแมวก็คงเช่นกันนะ ถ้าเราไม่มีเงินนะคะ ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย นี่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบอาหารที่ราคาถูกลงก็ได้นะ แต่ว่าคือตอนนี้เรายังสบายอยู่ เรายังโอเคอยู่ <laughs> เรายังจ่ายให้แมวได้อยู่นะ เอ่อ แมวนี้กินตกประมาณ เอ่อ แปดถึงสิบ ยูโรนะคะ ต่อหนึ่งวันเนาะ เพราะมีขนมขนมด้วยอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็อาหารพันด้าด้วย คืออันนี้เป็นยอดรวมที่นิดคิดคร่าวๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ห้า แปด ยูโร ห้า ยูโร แปด ยูโร สิบ ยูโร อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อหนึ่งวันนะคะ และอย่างเขาก็ไม่ได้กินแบบนี้ตลอดเนาะ ต่อไปเป็นครีมอิควีซ่านะคะ อันนี้นิดซื้อมาจาก Kaufland เพราะว่าเขาลดราคานะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซนต์นะคะ ต่อหนึ่งกระปุก นี่ก็เลยซื้อมาให้แม่ด้วยนะ เพราะว่าปกติแม่กับป๊าชอบกินมากนะคะ แล้วก็จะสั่งเรื่อยๆ เอออร่อยมากนะ เป็นครีมรสสตรอเบอรี่เลยนะคะ จริงๆเขาก็เป็นเหมือน Frischkäse เนาะ ถ้าหลายๆคนไม่รู้จักนะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นครีมนัวๆแบบเนี้ย เขาก็จะมีน้ำนิดหน่อยนะ เป็นซอสนะคะ ย้อนเยอะเยอะๆเยิ้มๆเนาะ เนี่ย กลิ่นหอมมากเลยนะ เปิดกระปุกมานี่คือกลิ่นออกเลยนะคะ คือนิดกับน้องซาร่าชอบกินมากนะ แล้วก็โนเมนน่ะกินบ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนน้องฟิโอน่านิดไม่ค่อยเห็นเขากินนะ ก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ นี่เลย เนี่ยแล้วเราก็ปิดฝาเอาเข้าตู้เย็นแบบนี้นะ ง่ายๆนะคะ เอ่อส่วนใหญ่แล้วนิดกินเป็นอาหารเช้านะ แต่ว่าก็บางครั้งอยากกินของหวานน่ะ นี่มีขนมปังอยู่บ้านนี่ก็ทากิน คือมันก็เหมือนกินเค้กเลยอะนะ ความรู้สึกนะคะ เอ่อแล้วก็ได้เอ่อชีสคามันแปรมาหนึ่งแพ็คนะคะ อันนี้เป็นของ Aldi เนาะ เอ่อซื้อมาลองครั้งแรกนะคะ ปกตินี่กินของ Kaufland หรือไม่ก็ Netto นี่เลย แล้วก็ได้ Leberkäse มาหนึ่งแพ็ค นี่นึกอยากกินนะคะ ก็จากร้าน Aldi ทั้งถุงเลยนะที่เหลือนะคะ เราก็จะมีโยเกิร์ตแบบเป็นมูสลี่ด้วยนะ เป็นเหมือนอาหารเช้านะคะ เป็นออร์แกนิกนะ นี่เลย ซื้อมาให้น้องฟิโอนากับน้องซาร่านะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่อบแห้งอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย คือเขาดูน่ากินนะคะ น้องซาร่าเขาชอบสตรอเบอรี่อบแห้งแบบนี้ นี่ก็เลยซื้อมาให้น้องเขาลองนะ เออแล้วนี้ก็ได้หมูสามชั้นมาหนึ่งแพ็คนะคะ นี่เลยซื้อมาตุนเอาไว้ที่บ้าน เพราะนี่เห็นว่าตัวเนื้อเนี่ยเขามีเยอะกว่าไขมันนั่นเองนะ ก็เลยซื้อมาหนึ่งแพ็คนะคะ อันนี้ไม่ได้ลดราคานะอยู่ที่เอ่อหมูสามชั้นกิโลกรัมละหกยูโรกว่า แต่ว่านิดได้ของ Kaufland มาด้วยนะ ของ Kaufland ลดเหลือแบบสี่กิโลกว่าเอ่อสี่ยูโรกว่าๆนะคะต่อหนึ่งกิโลกรัมเนาะ ก็เลยได้มาสองแพ็คนะคะจาก Kaufland แล้วก็ได้เอ่อ Gyros สลัดมาหนึ่งแพ็คเหมือนกันนะคะของ Kaufland น้องแม่เขาชอบกินนะค่ะขนมปังนะคะ เห็นกันอยู่บ่อยๆแล้วนะ แล้วก็ได้แตงกวามานะคะสองลูกนี่เลย ก็สดๆนะ ตอนนี้แตงกวาแพงอีกแล้วนะคะ อยู่ที่หนึ่งยูโรสิบเก้านะ ถ้านี้จำไม่ผิดนะคะ เอ่อ แต่ว่า Kaufland อะหนึ่งยูโรน่าจะยี่สิบสามสิบ คือจะแพงกว่านิดหน่อยนะ นี่ก็ดูราคาด้วยนะคะ แล้วก็คือเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ลูกละสี่สิบสี่เซนต์แต่ตอนนี้คือแบบนะ หรือ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วประมาณ คือราคาเขาแบบขึ้นลงคือเป็นที่น่าตกใจจริงๆนะ คือเขาขึ้นลงเยอะมากนะคะ เยอะกว่าเท่าตัวอีกอะเนาะ แล้วก็ได้ปลา อันนี้โนเมนได้นะคะ Heringsfilet เอ่อ นี่เลยนะ ตามนี้นะคะ เป็นในซอสครีม Sahne นั่นเองนะ ไม่มี dill นะอันนี้ คือโนแมนปกติเขาชอบซื้อแบบใส่ dill เออผักชีลาวนะคะ แล้วก็แตงกวานะ อันนี้มีหัวหอมแตงกวานะคะ แต่ว่าไม่มีผักชีลาว ก็ตามนี้เลยนะคะ โนแมนเขาอยากลองเนาะจากร้าน Aldi เอ่อคือตอนนี้เขาทำร้านใหม่นะ คือดูดีดูหรูมากเลยนะคะ นี่คิดว่านะ ส่วนตัวเนาะนี่ไปกับเพื่อนก็รู้สึกว่าอุ้ยเฮ้ยจริงอะไรเงี้ย เราไปเมาส์มอยกันนะคะ กับเพื่อนสามคนเนาะ เออก็เล่าให้โนแมนฟัง โนแมนก็เลยไปซื้อของกับนิดนะคะ แล้วก็ได้ไอรานมาสองกระปุกนี่เลย อันนี้ก็ซื้อมาลองนะคะ ปกติก็ซื้อของ Kaufland ของที่อื่นนะ ครั้งนี้ไปเจอที่ Aldi นะคะ ก็เลยจัดมาเลย รสชาติอาจจะเหมือนเหมือนกันเนาะ อาจจะอร่อยเหมือนกันก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ dessert อาหารของทานเล่นนะ เป็นรสกาแฟกับสตรอเบอรี่นะคะ นี่เลย ไม่รู้โนมันหยิบมากี่กระปุกนะ นี่ก็ลืมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เหมือนกันนะ แล้วก็มีเอ่อเหมือนเดิมนะคะโยเกิร์ต แต่ว่าอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตมูสลี่ นี่เลยหน้าตาก็เป็นแบบนี้ คือเขาก็ดูน่ากินนะ ถ้าเอ่อใครที่ชอบนะคะ ทานเป็นอาหารเช้าอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ อาหารเช้านี้ชอบกินแบบขนมปังมากกว่านะ แล้วก็ได้เอ่อฟิลาเดลเฟียนะคะ เขาลดราคาจาก Aldi นะ นี่ได้มาทั้งหมดสามกระปุกเลยนะคะ นี่ซื้อมาตุนทำขนมเค้กทำอาหารคือได้หมดเลยนะ หรือว่าจะทาแบบนี้กินกับขนมปังตอนเช้าก็ได้นะคะ อร่อย แต่ว่าต้องสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องความอ้วนนะ <laughs> ถ้าใครแบบว่าอยากลดน้ำหนักเนี่ย อันเนี้ยคงไม่ไหวนะคะ เพราะว่าไขมันเขาเยอะมากจริงๆ แต่ว่าเขาก็อร่อยจริงๆอะนะ <laughs> ก็จัดมาเลยนะคะ คือเขาอยู่ได้หลายเดือนนะ นี่ก็เลยซื้อมาก็คือแบบเป็นเดือนนะเนาะหลายอาทิตย์เลยเนี่ย เห็นไหม เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสียนะคะ หมดแล้วถุงนี้ นี่ เมนูที่น้องฟิโอน่าอยากทำนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยปลาลักแซลมอนนะนี่ได้แซลมอนมาทั้งหมดสองแพ็คอีกหนึ่งกล่องนะคะ ก็คนละชิ้นละชิ้นนะส่วนน้องซาร่าเนี่ยเขาไม่กินนะ แต่ว่าอันนี้คือชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่แบ่งๆกันกินได้อยู่นะ นี่เลยนะคะ เราก็มีอาจจะไม่ค่อยนี่เห็นนี่ซื้อปลาลักแซลมอนแบบสดมานะ เพราะว่านี่จะกินแบบลมควันมากกว่านะคะ แต่อย่างที่บอกว่าคราวนี้น้องฟิวน่าเขาจะลงมือทำกับนิดสองคนนะ ก็เลยคิดว่าคงไม่ได้ทำคลิปนะ <laughs> แล้วก็มีไข่นะคะอันนี้แบบต้มแล้วเรียบร้อยเนาะน้องมันเขาอยากกินนะคะ ก็สีสันสดใสใช่ เอ่อแล้วก็มี Fleischsalat หนึ่งกระปุกนะจาก Aldi นะคะนี่ซื้อมาลองเนาะครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย เอ่อแล้วก็มี ketchup ซอสมะเขือเทศเอาไว้จิ้มนะกับเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ย เอ่อหนึ่งกระปุกนะคะ แล้วก็มีเอ่ออันนี้เป็นเหมือนช็อกโกแลตแล้วข้างข้างในตรงกลางเป็นแบบมีซอสซอส <laughs> มีซอสซอส มีเอ่อมีซอสรสมะนาวนะมีเนี่ยตามนี้เลยนะคะอันนี้เป็นรสเอ่อมะม่วงมาราคูย่านะส่วนอันนี้เป็นรสเอ่อมะนาวกับส้มเนาะเนี่ยตามนี้เลยนะคะคือนี้ไม่ชอบกินนะแต่น้องเมนเขาชอบแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็กัดกิน แล้วก็ได้ซุปมะเขือเทศมาสองกล่องแล้วก็เอ่อซุป เอ่อหน่อไม้ฝรั่งนะเขาเรียกกันนะคะแต่อันนี้จะเป็นแบบพันธุ์สีขาวนะ Spargel มาหนึ่งกล่องนะคะเพราะว่าเขาลดราคานั่นเองแล้วก็ได้ Leberwurst แบบรวมมิตรมาหนึ่งแพ็คนะคะข้างในก็จะมี Mettwurst มีอย่างอื่นด้วยนะ ก็โอเคเลยนะคะแพ็คเล็กๆจะได้หมดเร็วๆนะ แล้วก็มีชีสเกาด้าของโปรดนิดเลยนะคะแล้วก็มาสดาม่าอันนี้ซื้อมาลองครั้งแรกเหมือนกันนะจากร้าน Aldi นะคะอย่างที่เห็นเนาะนี้ไม่ค่อยไปซื้อของจากร้าน Aldi นะคะครั้งนี้ไปซื้อของก็จัดหนักเลยนะ แล้วก็มีส้มนะคะคล้ายๆแบบขนมเค้กแหละเนาะเป็นก้อนช็อกโกแลตแล้วก็มีแบบเอ่ออยู่ข้างในนะคะเป็นแบบเหมือนจิลลี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเยลลี่นะนี่เลยนะคะเอ่อเมื่อก่อนนี้เคยกินอยู่นะเดี๋ยวนี้คือไม่ได้ซื้อกินนานแล้วนะคะนี่ก็นะทุกคนคงไม่เห็นนะคะเพราะว่าเพิ่งจะซื้อครั้งแรกในรอบแบบ สองสาม ปีนี้ อันนี้เป็นใบเสร็จจากร้าน Aldi โนมันจ่ายไป สี่สิบเก้ายูโรยี่สิบหกเซนต์ ตามนี้เลยนะคะ เยอะอยู่นะ แล้วก็ได้มันฝรั่งมาหนึ่งแพ็คนะคะ นิดดูมันฝรั่งร้านเออ Netto นี่รู้สึกว่าราคาสูงนะ อันนี้ราคาถูกนะคะ ไม่แพงมาก ก็ไหนๆเรารู้แล้วว่าเราจะไปหลายร้านเนาะก็จัดเลยนะคะ เราก็ดูราคาเปรียบเทียบไปด้วย เราก็ได้เอ่อแครอทมานะคะ อันนี้สองกิโลกรัมเอ่อเวลานี้ซื้อทีเนี่ยก็กินได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์เลยนะ ถ้าแบบรู้สึกว่าเขาเริ่มดำหรือเหี่ยวอ่ะ นี่ก็จะหั่นแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งนะคะ ปอกเปลือกแบบทำแบบเตรียมสำหรับทำอาหารนะ ก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาถุงใหญ่แล้วก็ราคาถูก ต่อไปก็เป็นหัวหอมนะ ที่บ้านก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะ นิดได้มาเหมือนเดิมนะจากร้าน Aldi นะคะ อันนี้เอ่ออันนี้ก็อยู่ที่น่าจะแบบประมาณ สองสาม กิโลกรัมนะ เพราะว่าหนักอยู่นะคะ ที่บ้านหมดแล้วก็ไปซื้อตุนเนาะ เอาไว้ห้องใต้ดินนะคะ อันนี้เป็นใบเสร็จจากร้าน Netto โนแมนจ่ายไป สี่สิบเก้ายูโรสิบเอ็ดเซนต์ ก็ใบเสร็จอาจจะแบบนะ เยอะนิดนึงเพราะว่า ไม่รู้โฆษณาอะไรเยอะแยะนะ นี่เลยนะคะ ก็หนักที่อาหารแมวเนาะ อันนี้ เอ่อแล้วนี้ก็ได้นมมาสามกล่องนะ เอ่อ น่าจะได้มาจาก ถ้าไม่ Kaufland ก็ Aldi นะเนี่ย ลืมไปแล้วนะคะ อ่ะ Netto ใช่แล้วเพราะว่า Netto นมเขาลดราคานะ นี่ก็เลยจัดไปเลยนะคะ กล่องละ เก้าสิบเก้า เซนต์เนาะ ถ้านี้ดูไม่ผิดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไขมัน แล้วก็ได้ซอสนี่เลยนะ อย่างที่บอกนะคะ ว่าเราจะทำ Hollandaise ก็เลยซื้อมาสองกล่องนี่เลย แต่ว่านิดจะซื้ออันนี้มาตุนไว้นะ นิดมีของเก่าอยู่นะคะ เราก็จะเอามาสลับสับเปลี่ยนกันเนาะ ของใหม่ก็เก็บของเก่าก็ตุน ไม่ใช่สิ อ่าใช่ <laughs> ของใหม่ก็เก็บของเก่าแล้วก็เอามากินนะ <laughs> ตายแล้ว ต่อไปอันนี้เป็นถุงสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลย กำละห้ายูโร ครึ่งกิโลกรัมนะ ห้ายูโร นี่ซื้อมาสองกรัมก็สิบยูโรนะคะ นี่เลย ตั้งใจว่าจะเอามาทำปลาลักแซลมอน ก็คือสเต็กปลาลักแซลมอนราดด้วยซอส Hollandaise แล้วก็นี่เลยนะ คือบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แพงที่สุดเลยนะ ที่เราจะกินในอาทิตย์นี้นะคะ คือมันเป็นเรื่องจริงอะเนาะ ราคาสูงจริงนะคะ ตัวเอ่อแต่ว่าเขาก็กินได้ปีละครั้งช่วงเนี้ยที่สดๆนะ นอกนั้นก็แบบอาจจะมีบ้างหรือว่าในขวดแก้วบ้างอะไรเงี้ยเนาะ เอ่อแล้วนี้ก็ได้หมูสามชั้นมาสองแพ็คนะคะ จากร้าน Kaufland อย่างที่บอกนะ ซื้อมาตุนนะคะ แล้วก็คือตั้งใจว่าจะหมักไปกินบ้านเพื่อนนะ เพื่อนบอกว่าจะทำปิ้งย่างนะคะ นี่ก็เลยบอกว่าเออจะหมักเอ่อหมูสามชั้นเกาหลีไปอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ซื้อแบบเอ่อบาร์บีคิวสำเร็จรูปมานะคะ ก็จะเป็นไส้กรอกต่างๆเนาะ มีทั้งหมดสี่แบบนะคะ เนี่ยแบบพันเบคอนแบบหอยเนาะแบบ Bratwurst นะคะ ไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็แบบเอ่อก้อนๆแบบนี้นะ อันนี้นี่ชอบกินนะคะ นี่ก็ซื้อมาสองแพ็คเลยนะ เอ่อถ้ากินไม่ทันก็จะใส่ตู้แช่แข็งไปก่อนนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วก็เผื่อเราจะกินพรุ่งนี้วันลืนนี้อะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อก็ออกจากตู้แช่แข็งแล้วก็ปิ้งย่างได้เลย นี่หมูสามชั้นแพ็คที่สอง แล้วก็น้องซาร่าบอกว่าอยากกิน Götterspeise สีแดงกับสีเขียว นี่ก็เลยจัดมาให้สองแพ็คเลยนะคะ แล้วก็จัดมาเป็นแบบแพ็คเล็กด้วย เพราะว่าจะได้หมดเร็วๆนั่นเองนะ แล้วก็น้องกินแบบทีเดียวนะคะ บางครั้งถ้านี่ซื้อแบบกระปุกใหญ่มาน้องกินไม่หมดนะ ก็ต้องทิ้งตลอดเลยนะคะ แบบนี้ก็กระทัดรัดดีนะ นี่น้องฟิโอน่าก็ชอบนะคะ กินเป็นของเล่นเอ่อของทานเล่นนะ อ่านี่เป็นใบเสร็จจากร้าน Kaufland เอ่อจ่ายไป สี่สิบสองยูโรแปดสิบสี่เซนต์คือแต่ละร้านเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้จ่ายเยอะนะ สี่สิบ ห้าสิบ แต่ว่าพอรวมๆแล้วก็ร้อยกว่าเหมือนกันนะ นี่เลยนะคะ จากร้าน Kaufland รายจ่ายนะ แต่ละสัปดาห์ก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เอ่อแล้วก็โนแมนได้มูสลี่อาหารเช้ามาสองถุงนะ ก็เป็นแบบรวมมิตรเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคราวที่แล้วเป็นสีถุงสีแดงเนาะ คราวนี้ก็จะแบบเอ่อมีถั่วต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนิด ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะเนี่ย ก็จะเป็นรสน้ำผึ้งแล้วก็มีถั่วต่างๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้เป็นรสเอ่อผลไม้นะคะ มีผลไม้อบแห้งต่างๆ แล้วก็ถั่วเช่นกันนี่เลยน้องมันซื้อมาลองแบบใหม่บ้างเนาะ อือหือ โอเค ถ้าเป็นนิดกินนะ คือนิดไม่ชอบกิน Haferflocken อะเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยนะนิดไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะคะ โอเค เอ่อ ต่อไปนะคะ เป็นสิ่งสุดท้ายที่นิดได้มาจากร้านเอ่อ Kaufland นะเขาลดราคานะคะ ก็จะเป็นเอ่อน้ำยาปรับผ้านุ่มของโซฟลานนะคะ ได้มาทั้งหมด ห้า ขวดเลยนะ ซื้อมาตุนเลยนะคะ เพราะว่าปกติถ้าไม่ลดราคาขวดละเกือบสองยูโรอะ เนาะไหนๆได้เห็นแล้วนะคะ ก็จัดมาเลยก็จะอยู่ได้ประมาณสักสองเดือนแหละนะ เออหรือไม่ก็สักเดือนหนึ่งนะคะ ประมาณก็แล้วแต่ว่าเราซักผ้าห่มบ่อยแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็นเสื้อผ้าก็อยู่ได้ประมาณสองเดือนนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะอันนี้นี่ให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินสีม่วงนะที่ชอบซื้อเป็นประจำนะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้นะ เป็นยังไงบ้าง <laughs> ก็เหมือนเดิมนะ เยอะๆนะคะ ก็กินได้ประมาณ เดือนสองเดือนบางอย่างก็อาทิตย์นึงอะไรเงี้ยบางอย่างก็สองสามวันก็หมดอย่างแตงกวาสองวันก็หมดนะวันละลูกนะคะโนแมนกินแครอทโอเคนะ อยู่ได้ทั้งอาทิตย์นะคะเอออาทิตย์นี้ลืมผลไม้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ยังมีองุ่นกับแอปเปิลอยู่ในตู้เย็นนะคะนุ่น เลียเชียวคือไม่มีอะไรเลยนะข้างนอกเอ่อถ้านิดซื้อกล้วยมาหรืออะไรเงี้ยลูกๆก็ไม่ค่อยกินนะนิดเองก็นานๆครั้งนะคะโนแมนก็เหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ซื้อตุนนะคะ อย่างโนแมนก็ไปทำงานแบบ เดี๋ยวก็วันหยุดบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ทุกวันศุกร์เขาหยุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือทำงาน อาทิตย์หนึ่งสองวันบ้างสามวันบ้างนะนี่ก็เลยไม่ได้ซื้อตุนเยอะนะคะแล้วก็พวกซาลามี่แฮมก็ไม่ได้ซื้อเลยเนาะได้แต่ชีสกับ Leberkäse มานะคะสำหรับวันนี้โอเคค่ะถ้าไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ